Could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นเกม One Piece Rush นะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์ตีบอสนะครับผมเนื่องจากว่ามีบอส rerun มาตัวหนึ่งครับนั่นก็คือตัวของไคโดนะครับผมก็เคยทำคลิปตีบอสไปแล้วนั่นแหละนะครับแต่ว่าปกติผมจะตีด้วยการใช้เจ้าเบสอย่างเดียวนะครับคลิปตีบอสผมแทบทุกคลิปนะผมจะเป็นเจ้าเบสนะแล้วก็น่าจะมีคลิปรุจิแค่คลิปเดียวมั้งที่เอามาตีบอสนะคลิปนี้ครับผมจะลงรายละเอียดกับรุจิหนักๆเลยนะเพราะว่าผมไปได้เซตเหรียญใหม่มาแล้วก็ไปลองเล่นดูแล้วรู้สึกว่า ไอ้เชียแม่งโกงมาก มันโกงมากเว้ยทุกคนผมอยากจะแบบนำเสนอสุดๆนะครับผมเซตเหรียญที่ผมพูดถึงนะคือเซตเหรียญนี้นั่นเองนะครับมันอาจจะดูมั่วๆ stat อาจจะดูมั่วๆหน่อยครับแต่ว่าความสามารถที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขี้โกงจริงๆครับเวลาไปตีบอสนะนั่นก็คือเมื่อตัวรุจิครับทำการตีติด critical นะครับมันจะทำให้ท่าหนึ่งเนี่ยรี cooldown มา 11% ต่อฮิตนะครับซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าท่าหนึ่งของรุจิมันค่อนข้างที่จะถี่นะครับ13ฮิตนะครับถ้าติดคีตรงฮิตก็รี cooldown ไม่ต้องติดฮิตติดแค่10ฮิตอ่ะแค่10 hit รี cooldown เลยนะครับท่านี้นั่งได้ใช้อีกเลยนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากแล้วโตมันมีการ stack critical จากการโจมตีศัตรูด้วยนะครับสามารถปั๊มได้สูงสุดถึง 500% เลยนะ มันเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ บวกกับว่าท่า2มันก็มีรี cooldown ที่พอๆกันด้วยแล้วก็มีรีลงรีเลือดอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะผมก็เลยจะเอารุจินะมาแบกบอสในคลิปนี้นะครับแล้วก็เซตเหรียญนี้ด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญเลยผมอยากจะลองทำ 1,000 combo มากทุกคนนะผมพาไปดูในอีเวนต์มันจะมี mission เนี่ยผมไปทำมาลองเล่นดูมันทำได้ประมาณ930คือบอสมันตายก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูไม่รู้ว่ามันจะถึง 1,000 หรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็ถ้าถึงก็ทุกคนลองเอาเซตนี้ไปใช้ได้เลยนะครับและสิ่งสำคัญคือผมถอด sup ออกแทบจะหมดเลยนะก็คือแบบผมเอาแค่อีเวนต์นะดูดิ แบบ sup แค่120นะครับ tag ไม่มีด้วยนะผมจะเอาแค่แบบ ไอ้โบนัสอีเวนต์เฉยๆนะครับอ่ะมาดูว่าผมจะทำ 1,000 combo ได้ไหมในคลิปนี้นะฮะผมว่าเล่นทั้ง3ตาแล้วกันครับถ้ามันไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้ก็แล้วกันนะแค่จะนำเสนอเซตเหรียญนี้เฉยๆนะครับถ้าใครมีก็ลองดูนะครับแต่จริงๆเหรียญที่ดีกว่านี้ก็มีนะครับมันจะเป็นเหรียญ อันนี้มันชื่ออะไรนะ ชิริวผมงงอะไรวะเนี่ยเหรียญชิริว3เหรียญนะถ้าใครมีลองมาใส่ดูแต่ผมไม่มีผมเลยแบบ แยกเอาอ่ะก็เลยแบบแยกเอานะครับก็ลองมาใส่ดูแล้วมันก็ได้มาเว้ยแล้วผมก็ลองไปตีดูแม่งมันมากนะฮะโอเคไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราลองไปตีไคโดเลยดีกว่าครับว่าตัวของไคโดมันจะโดนเรา 1,000 combo หรือเปล่านะครับไป let's go โอเคครับมาตาแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test ก่อนนะว่าผมควรจะจัด position ตัวเองยังไงนะครับควรยืนแบบไหนเพื่อไม่ให้เสีย timing ในการทำ damage นะครับโอเคไหม ตาแรกเราเจอกับบอสเลเวลที่ 24นะครับบอล rank 24ตัวของไคโดใช่มันทำพัน combo ยากมากๆนะครับเพราะว่าจังหวะที่มันเป็นมังกรอ่ะมันจะมีช็อตที่มันบินด้วยซึ่งตอนที่มันบินอ่ะถ้าเราไม่มี mini boss อยู่ข้างๆแล้วเราไม่ไปทำ combo จากตรงนั้นอ่ะมันจะเสีย combo มันจะหลุด combo ไปเลยนะครับพัน combo เรามันอาจจะแบบ เป็นได้แค่ความฝัน <laughs> นะครับผมอันนี้ต้องระวังก็ต้องภาวนาแหละให้มันพ่นไฟถ้ามันพ่นไฟตัวมันจะอยู่กับพื้นมันจะลอยอยู่กลางอากาศนิดเดียวเราสามารถทำ damage จากด้านหลังได้นะครับก็ต้องลองดูแล้วก็ผมจะพยายามไม่ใช้ skill 2บ่อยนักนะครับมันเสีย timing มากนะมันได้แค่ฮิตเดียวด้วย อาจจะใช้เปิดเพื่อให้ไปถึงตัวเขานะครับ อ่ะตีสักหน่อยเอาแต่คิดเข้า โอ้เพื่อน เพื่อนผักอ่ะ ไม่นะ มาถึงก็เสีย timing เลยนะโอเคไปเลยครับ ต้นเกมเราจะยังรีท่าหนึ่งไม่โหดเพราะว่าเราต้องปั๊ม critical ก่อนนะครับ โอเคผมจะหาจังหวะดีๆก่อนโอเค อ่ะมันอาจจะยังรีไม่โหดนะทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับอ่ะโอเคเราท่าหนึ่งใหม่มันเริ่มโหดแล้วดูเริ่มแล้ว อ่ะอยู่ไหนเอ่ยโอเค100 combo แล้วครับผมผ่านไปโอเคจอแตกจิ้มจิ้มจิ้มโอ้โหดูดิรีโหดจิ้มเอ้า <laughs> นี่เนี่ยเราต้องใช้ mini boss ตัวนี้ในการ stack ตอนที่ไคโดมันบินนะครับแต่ว่าท่าหนึ่งเรารีโหดมากตอนนี้โอ้โหแล้วกินมอนโผล่มาแบบรัวๆตัวละครโผล่มาแบบรัวๆปุ๊บรีโอ้เอารีไม่เสร็จปุ๊บมันคลีไม่ทุงฮิตนะครับ โอเคครับให้เขาเก็บไปเลย อาชิบหายแล้วมันบิน no มันไม่ได้บินเป็นมังกร ตอนนี้เราไปที่อ๋อเราอยู่ตรงนี้พอดีนะครับโอเคเสร็จแล้วครับจิ้มยาวๆภาวนาให้มันบินนะโอเคพ่นไฟพ่นไฟพ่นไฟ perfect dodge สวยครับ เอ้ยมีหวังมีหวังแล้วมีหวังแล้วมีหวังแล้วโอเค300 300 300เอาวะเอาวะดูดิผมจะทำได้ไหมพัน combo นะทำเพื่อเพชร3เม็ดอะพูดกันสั้นๆง่ายๆโอ้โหจิ้มโอ้โหคุณดาวท่าหนึ่งรีรูมาก จิ้มจิ้มรัวๆโอ้โหจิ้ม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 โอ้โห700แล้ว700แล้ว ตายโอ้โหไอ้เชี่ยตายเลยเหรอ อ้าวไม่ผมตายโอ้ holy shit ไม่โอ้ผมตายอ่ะผมพลาดอ่ะผมโดนพ่นไฟนะครับเอาชิบหายแล้วผมกดเปลี่ยนตัวมาอีก พัน combo พัน combo เพื่อนอีก100เดียวเฮ้ยเอ้ามันตายก่อนเห็นปะผมบอกแล้วมันตายก่อนเว้ยทุกคนเฮ้ยมัน900อ่ะมันตายก่อนอ่ะโอ้โห แล้วผมไปพลาดตายด้วย โอ้ย โอเคครับมาตาที่2ขอแก้มือนะครับเมื่อกี้โชคดีมากตรงที่ไคโดมันพ่นไฟนะครับไอ้ที่บอกว่าถ้าเกิดมันบินเนี่ยเราต้องไปหาเก็บ combo จากข้างๆซึ่งผมมองว่ามันเสีย timing สุดๆเลยนะ skill 2นี่ก็เหมือนกันผมพยายามจะไม่กดนะครับ ก็คือถ้ามันไปไกลจริงๆโอ้มันเสีย timing เยอะมากเมื่อกี้ช่วงต้นเกมผมเสีย timing เยอะมากอะคือถ้าจะพัน combo ทุกอย่างต้อง perfect เลยอะแบบต้องไม่ขาดการทำ damage เลยครับต้องรีบไปถึงไวที่สุดเลยนะ เมื่อกี้โชคดีตรงที่เพื่อนผมมาเป็นลุจิด้วยแต่รอบนี้มีฟี่โอนิทำ knockback บ่อยๆต้องระวังนิดนึงนะไคโดอาจจะกระเด็นมาโดนเราแล้วก็แบบ จุ่มไปตีกำแพงแล้วก็จะเสีย timing นะครับเดี๋ยวท่า2ถึงตัวก่อนเลย เอาเลยครับเริ่มเลย โอเค อันนี้ผมต้องหลบก่อนนะโอเคครับ อุ้ยทันไหมเนี่ยโอ้โห combo หายแม่งเลยดูพี่วันนี้มัน โอ้ยแล้วผมกระเด็นด้วย ผมว่าไม่น่าได้นะ มันต้องเป็นรุจิ4ตัวเลยป่ะแบบเอาชัวร์เลยอ้าวแล้วผมจิ้มใครเนี่ยเอ้าไม่พลาดอีกแล้วโอ้อะไรวะพัน combo ตุโอ้โหโดนงัดอีก น่าจะไม่ได้แล้วจ้ะ เพื่อนสู้ๆ สู้ตัวมันรีเลือดโหดอยู่นะไอ้กันเลยละ จิ้ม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 เฮ้ยผมกด52ทำไมเนี่ยอย่าทำอีกแล้ว โอเคก่อแตกละดื้อๆแต่ว่ารอ100 combo เองอะ ผมว่าเกมนี้ตานี้ไม่น่าได้นะครับ โอ้โหโคตรแย่เลยวะ โอ้ยเสียอะไรหลายอย่างผมบอกแล้วถ้าเกิดจะเอาพัน combo เนี่ยคือทุกอย่างต้อง perfect มากแล้วตัวละครในทีมต้อง DPS แทบจะหมดเลยนะครับ ทีมนี้มี DPS แค่3คนแล้วมีโรเจอร์มาเป็นบุญลุงให้นะบอสแม่งจะยิ่งตายง่ายพวกนายหิวแต้มไปไหนเนี่ยฮะนายไม่หิว mission บ้างเหรอ ใครโดนแปลงร่างแล้วครับน่าจะอยู่ข้างหลังแล้วปะน่าจะจิ้มไม่โดนละอ้าวยังจิ้มโดนอยู่วะ โอเค คนไปไหมลบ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  โอเค จีเฮ้ยไม่แน่นะไม่แน่นะไม่แน่นะผมคนเดียวอาจจะได้นะโอเคเห็นไหมครับท่าหนึ่งเรารัวมากตอนนี้ DPS เราจะเป็น DPS ให้ทีม อยากให้ทีมเป็น support ที่มันเป็น DPS มากเลยนะผมจะแบบ damage เราจะเหลือโอเคท่าหนึ่งรีโล500 combo ครับโอ้ยเอามาว่ะมาว่ะตอนนี้เหมือนจะมาว่ะเอ้าแล้วผมลืมหลบไฟไงปะโถ พี่โอนี้ นายทำ combo ไปก่อนนายเดี๋ยวเราไปทำให้แป๊บนึงผมน่าจะได้อยู่นะ ตอนนี้ไป600 combo แล้วครับ อย่าให้มันตายก่อนบอสมันจะชอบตายก่อนเห็นไหมเลือดมันแบบ โอเคยังเหลือฮอคินอยู่ครับอย่า combo หลุดเพื่อนเพื่อน combo สวยสวยสวยเอาวะเอาวะเอาวะพัน combo วะ มิติใหม่แห่งการตีบอสครับเราต้องเอา mission 3เพชรนะ10เพชรเราไม่เอาเฮ้ย700แล้ว700แล้ว700แล้วโอเค เอาผมกดท่า2เฉยเลยอ่ะ เว้ยเลย โอเคครับ ผมต้องหลบ knockback สักนิดนึงนะ โอเคโอเคโอเคใครโดนกระเด็นไปแล้วครับเฮ้ย800แล้ววะ800แล้ว800แล้ว โอเคไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บทรงเพื่อนสวยดึดดึดเฮ้ยพันพันพันดึงดึงดึงเอาผมจิ้มไข่อะเฮ้ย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 ตีบอสพัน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  combo ไป30 hit 30 hit เพื่อน30 hit 30 hit ตีตี เฮ้ยอันต้องหลบเดี๋ยวมันกระเด็น เฮ้ยผ่านแล้ว <laughs> thank you เพื่อน <laughs> ชีเดกูได้แล้วยังไงล่ะโอ้ยชีเด <laughs> พัน combo เอาเขียแล้วผมได้แล้วไอ้1,100เดือนปะ ได้ mission แล้วจ้ากูได้ปกคลิปแล้วเหี้ย เหมือนมันรี cooldown โหดมาก ได้แล้ว2ตาได้เลยว่ะเมื่อกี้900ใช่ไหมเมื่อกี้เราตีไป900แล้วบอสมันตายก่อนอาจจะเป็นเพราะช่วงเก็บธงอันนี้เพื่อถือว่าเพื่อนเล่นดีนะเนี่ย เพื่อนเก็บธงเป็นน่ะ ต้องชมไอ้ฟิโอนี้นะครับเล่นดีมากแบบว่าชง combo โคตรดีเลยนะครับก็ ตอนนี้เพื่อนน่าจะได้ combo แหละเพื่อนน่าจะแบกแล้ว <laughs> แต่ผมก็ได้มาแล้วหนึ่งนี่มาโอ้โหแต้มโคตรเยอะ เน้นๆแต้มเน้นๆเดี๋ยวนะผมขอเช็ค mission แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะสักครู่ผู้ชมสักครู่ แต่ยังนี่ไง เนี่ยได้ 1,000 combo มันจะได้3เพชรนะครับเนี่ยคลิปนี้เกิดมาเพราะผมอยากได้ mission นี้แค่นั้นเอง โอเคเอาอีกสักตาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผม ตัวอื่นไปตีได้ไหมตัวอื่นมันยังเป็นสีฟ้าอยู่เอาเป็นรุจิเนี่ยแหละครับ ตีรุจินี่แหละไป โอเคครับมาตาสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ถึงแล้วนะผมไม่คิดว่าผมจะทำได้อะไม่ทำได้เฉยเลยต้องชมฟิโอนี้เมื่อกี้จริงๆเขาชง combo ได้สวยมากนะครับชงจนผมเกิดแล้วผมก็ไปทำพอดีเลย เล่นดีเล่นดีเพื่อนเล่นดีมากทีมเมื่อกี้โอ้โหทีแรกอาจจะแบบผมคิดว่าแบบ1,000 combo แค่นั้นก็พอแล้วเมื่อกี้มัน1,100นะครับ ผมว่าน่าจะมีคนที่ทำได้มากกว่านี้ใครทำได้มากกว่านี้มาขิงได้ไหม ส่วนใหญ่จะทำได้มากกว่านี้ก็คงจะแบบตั้งตี้เล่นกันคอกันนะผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับนะแต่ว่าผมเล่นโซโล่ไงผมมันโชว์เหนือไงแล้วผมแบบผมมันโชโก้ไงผมเลยแบบเล่นโซโล่ไง โอ้โหสุดยอดอ่ะอีกสักรอบหนึ่งเผื่อถึง1,000 combo 2รอบไปเลย เหรียญรุจิเหรียญนี้ใช้ได้เลยครับ ไม่แนะนำให้เอาไปลงแรงนะเหรียญเนี่ย <laughs> มันลงแรงจริงจังมันคงไม่ได้ทำแบบนี้หรอกนะครับ เอาไปตีบอสดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้แบกบอสณปัจจุบันนะแต่ก่อนผมจะเล่นเป็นตัวของเดี๋ยวรอมันกระเด็นก่อน แต่ก่อนผมจะเล่นเป็นตัวของเบสนะครับ เบสมันเป็น DPS ไหมก็ DPS นะครับแต่ว่า burst แรงมากเป็นตัว burst ที่แรงสุดๆไคโดไปโน่นเลยนะ ต้อง skill หนึ่งพร้อมกับฟิโอเนียแล้วก็หลบโอเคแล้วก็ต่ออ่ะ จิ้ม ท่าหนึ่งโอ้โหมาไวมากจริงเหรียญเกียนจัดอะ <laughs> นี่ถ้ามีชิริว3เหรียญนี่ผมคงแบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วคีย์ไม่ต้องครบทุกฮิตก็ได้เออคีย์ประมาณ 70-80% ก็ดีแล้วนะครับ เราต้อง stack คีย์ไปก่อนนะช่วงต้นเกมโอเค แล้วก็จิ้มไป อ่ะปั๊ม combo อ่ะดูที่ผมจะถึงไหมอ่ะเพื่อนเราต้องช่วยเพื่อนใช่เราได้ mission แล้วเราต้องอยากให้เพื่อนเราได้ด้วยไง เพราะหวังว่ามันคงจะไม่บินนะรอบเนี้ย ผมว่าไปฝั่งนู้นมันบินแน่เลยวะ เฮ้ยมันพ่นไฟผมโชคดีมากพ่นไฟ3รอบติดแล้ว perfect dodge ได้ไงแล้วจะ โอเค ทำเพื่ออะไรไม่รู้โอเคแต่ว่าเราผมจิ้มโอเคผมจะไม่พลาดนะครับรอบ2ผมจะพยายาม หลบให้ได้นะโอเค หลบก่อนเพื่อนหลบก่อนหลบก่อนพ่นไฟเพื่อนโอเคผมมาข้างหลังไงจิ้ม รอบนี้ได้น้อยมากผมเล่น safe อะ ไปกับปะเพื่อนไอ้นิวนี่หว่า <laughs> ตกกระจายหมดเลยจิ้มก่อนจิ้มก่อนไม่พูดเยอะโอ้โห cooldown มาแล้วตอนนี้เรา stack เกินเวอร์แล้วครับโอ้โห500แล้ว จิ้ม อ่ะเป็นคนมันก็โดนเพื่อน โอ้โห ผมจะไม่ใช่ท่าสองครับมันเสีย timing นะอ้าวตายไปแล้วหนึ่งตัว จัดไปที่600 combo นะครับน่าจะไม่ถึงอะไรผมว่า ดืดๆอ้าวเชี่ย <laughs> เฮ้ยโทษเพื่อน อุ้ย โห motion blur มาทำกูอ้วกกูจะอ้วกแล้วโอ้โห ผมจะเอาท่าหนึ่งอ่ะ โอ้ผมว่าตายก่อนไม่น่าถึง1,000 combo รอบนี้ดืดๆอ้าว เฮ้ยเกินไปหรือเปล่านายโอเคผมให้ดูของท้ายคลิปด้วยแล้วกันผมใช้อะไรบ้างในคลิปนี้นะครับ อ่ะผมล้มเหรออ่ะผมล้มเหรอเนี่ย ปิดฉากแบบเท่ๆไงแล้วก็ลาดช็อตอ้าวไม่ได้เพื่อนลาด <laughs> จิ้มแรงมากนะครับจิ้มแรงด้วยแล้วก็ รี cooldown ก็โหดแล้วมันใช้ได้เรื่อยๆนะโอ้โหสุดยอดอ่ะ combo หลุดได้เลยเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการตีบอสของผมนะครับก็บรรลุนะฮะ 1,000 combo เฮ้ไม่คิดว่าจะทำได้ฮะ ผมกดโซโล่ด้วยนะไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่นะแต้มบอสก็ผมเล่นไปแค่ไม่กี่ตาไงได้แต้มบอสเยอะมากเลยอ่ะ มันตันเท่าไหร่อ่ะ150,000โอ้ยไม่น่านานครับแป๊บเดียว โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นนะครับผมมาทำให้ทุกคนดูครับว่า1,000 combo มันไม่ได้ยากจริงๆนะถ้าเกิดเรามีของให้เขาสักหน่อยนะครับสำหรับตัวของรุจินะครับพยายามถ้าเกิดจะเอาตัวนี้ไปเล่นตีบอสจริงๆพยายามทำให้มันเวล100นะครับมันจะได้ใส่เหรียญได้3เหรียญนะ ก็ไม่ต้องอัพของอะไรเยอะหรอกเอาแค่นี้แหละนะครับ stat อะไรก็ไม่ต้องไปอะไรมากเราจะเน้นทำ DPS อย่างเดียวนะครับตัวนี้ ก็เหรียญตามนี้นะครับผมใส่เป็นเหรียญอีเวนต์เก่าๆที่ผมพอจะเก็บได้แล้วก็พอจะหา tag มันให้ได้นะครับประมาณนี้ตีติดคีอันนี้ชิริวจะช่วยเยอะสุดนะครับ 5% แล้วก็ของ อิโซจะเป็น 3% นะครับแล้วก็ของ จำชื่อน้องไม่ได้แล้วอ่ะพุดดิ้งป่ะนี่น่าจะเหรียญพุดดิ้งนะครับก็ประมาณ 3% รวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ 11% นะครับ ถ้าเป็น3ชิริวมันจะอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์15ประมาณ 15% มันจะเยอะกว่านี้เนาะแต่อันนี้ก็พอใช้ได้นะครับถ้าเกิดใครมีก็ลองหามาใช้กันดูได้นะครับ สำหรับเหรียญผมก็ประมาณนี้ฮะส่วน sup ก็ให้ดูไปแล้วใช่ไหมต้นคลิปมันจะผมจะเน้นแบบนี้เลยอะ แบบ tag ก็ไม่มีผมจะเอาแต่โบนัสอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องเยอะมากหรอก110ก็ตีได้แล้วนะครับ มานี้กันครับเอาไปว่าผมบรรลุเป้าหมายในการเก็บ1,000 combo ได้แล้วเว้ย ก็แบบกดโซโล่ด้วยอะไรงี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้กันคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ